อ่าสวัสดีครับมื้อนี้ได้ก้อยไข่มดแดงแซ่บๆพี่น้องเอ้ยนี่ได้มานี่
ก่อยไปจังหัน
นี่เฮ้ย สิขอแบ่งกินนำอยู่ดอก จักครับ พริกข้าวคั่วครับ ลาบต้องขาดบ่ได้เนาะ แต่หม้อบ่งามปานใดดอกพี่น้องแต่ว่าก็แซ่บๆ <laughs> มันเกี่ยวหยังกับหม้อ <laughs> โอ้ชูรสพอแล้วพอแล้วหยุดๆๆๆโอ๊ย คันแข้วคันแข้วพี่น้อง ปลาแดกจะใส่โอ๊ยโอ๊ย
โอ้ย บ่ได้ อี
โอ๊ยปลาแดกเหี่ย โอ๊ย
อ้า
เหี่ยซะเด้อปลาแดกบาดนี้โอ๊
เต็มขาเขา เอาสูงมาให้เนี่ย
ย
เอาแล้วแล้วเอ๊ะ เต็มขาพี่น้อง
เอิ้น
เอาจะสูงมาเนี่ย
บ่บ่ บ่กล้าไปถ่ายขาเพิ่นดอกเพิ่นสิร้าย ปลาแดกเหี่ยว่าอาบน้ำเด้อเจ้าเด้อ
ที่อาบ
เฮ้ยปลาแดกเหี่ยปลาแดกเหี่ยพี่น้อง ปลาแดกพ่อใหญ่ไม้เหี่ย เอาเอาใส่ปลาแดกแล้วลงหยังน้ำปลาครับน้ำปลานี่ครับโอ้คือน้อยแท้เนาะบัดนี้
น้ำปลา คือว่าบางหน้ามันเนี่ย
เออบ่มีแนวดอกไผใส่บักนาวเนาะ เออใส่ผักหลายๆมันจั่งคือหลาย <laughs> อืม
สารฟ้าประเดกอ้าวอีเถาเอาฟ้าประเดกไปทิมน้ำมาเถา เอามาอ่ะเดี๋ยวจะคนให้รอแป๊บนะคะ
อืม
อุ้ยเถาซื้อจักบาทนี่เถา
ร้อยหนึ่งพู้นแหล้วนี่คิดว่า แม่นบ่
ร้อยหนึ่งบ่ได้หรอกสองร้อย
สองร้อยโอ๊ยสองร้อยพี่น้องโอ๊ย
อืม สองร้อยได้ซ้ำนี่ล่ะ
คักขนาดเลยพี่น้องมันหายากเนาะไปต่อบ่ได้เดะนี่แม่ค้าร้าย เคยต่อเขาอยู่ ไปหาเองเขาว่าแม่ค้าว่า <laughs> หาก็หายากปานนี้ เอออิหยังล่ะบาด
ไปเอาสอนมาชิมไปค่ะเอาสอนมาชิมก่อนเดี๋ยวชิมก่อน
เออ ชิมก่อนพี่น้องชิมก่อน
โอ้ยเต็มเต็มขาเขาเลยไม่เผา
นี่ชิมชิมชิมพี่น้องแซ่บๆบ่
มันจังไหน
อือฮึ
เอาอะไรใส่คะ เอามะนาวใส่ไหม ขาดอะไร
นี่น้ำปลานิดหนึ่งเนี่ย คิดว่า
ใส่ปลาร้าไหม
แต่ว่าเรื่องเผ็ดเผ็ดเหรอ
ปลาร้าเนาะ
อืมๆพอๆๆๆพอๆๆๆๆ
น้อยกันน้อยพูด พอและบ่
อืม บ่นัวบ่นัวแล้วญี่ปุ่นชิมอีก
เนี่ย
เอออย่าหาอย่าหาวิดีโอลงวิดีโออย่าหาอย่าหาเขาสิว่าหายเป็น เอ๊ะเอ๊ะๆโอ้ย
อาชิมชิมใหม่
นี่ทันได้ล้างอยู่ๆๆๆ
ไม่ใช่ อ่ะชิม
โอ้ยคนบ่มักชิมเว้ย
เออชิมเยอะๆโอเคยัง
อื้อหือบาดนี้
เข้ม
เค็ม
จะใส่ไปนิดเดียวก็สิเข้ม
เอา
ใส่น้ำใส่ได้นึงอันน้ำหอนใส่ได้นึง
เอาก็บ่เค็มปานใดดอกปลาแดกได้อยู่ส่ำนี้พอดีแหล้ว
อันน้ำใส่ได้นึงน้ำหอนดิล่ะ
ใส่ไปนิดเดียวถามมันก็สิเค็ม
เออ ก็ผักใส่บัดผักเอาได้อยู่ได้อยู่พอดีแหละแซ่บๆพี่น้อง
เยอะ
ใส่กับเขาก็พอดีแล้ว
อืมพอดีแหละครับเออๆ
เอาโอเค
อืมครับนี่แซ่บๆพี่น้องแซ่บๆมื้อนี้โอเคโอเค
อืม โอ้ยถามอาพักเขาเองเขาจะไปอาบ